สวีดัสสวัสดีค่ะทุกคน แม่จ๋าพาเพลินมาแล้วค่ะ วันนี้แม่จ๋าก็ มายืนอยู่ กลางป่านะคะสระน้ำกลางป่าค่ะทุกคน อันนี้เป็นสระน้ำนะคะสระน้ำธรรมชาตินะคะกลางป่านะคะ เป็นป่าที่ แม่จ๋ามาเดินนะคะอันนี้แม่จ๋าก็เดินมาได้สักพักหนึ่งก็มาเจอสระน้ำนี้นะคะที่กลางป่าสวยดีนะคะทุกคนแม่จ๋าก็ถือโอกาสหยุดพักนะคะแล้วก็ถ่ายทำคลิปมาฝากทุกคนนะคะเพราะว่ามันสวยมากเลยน้ำก็ใสนะคะมีเป็ดน้อยด้วย น้ำใสปิ้งเลยนะคะลมพัดวันนี้มีค่อนข้างจะมีลม นะใบไม้ ใบไม้ก็ เอ่อเริ่มเปลี่ยนสีนะคะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ใบไม้สวยสวย แล้วก็บวกกับน้ำสระน้ำท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดูลงตัวมันสวยมากดูทุกคนเหมือนภาพวาดเลยเนาะเนี่ยดูเงาที่สะท้อนนะสวยมากเลย นะคะนี่ป่านี้ก็เป็นป่า อ่า ป่าในเมืองเฟนบวกนะคะเฟนบวกเยอรมันนะคะที่แม่จ๋าอยู่นะคะก็ เอ่อเป็นตอนเหนือนะคะตอนเหนือของประเทศเยอรมันเนาะเป็น เมืองที่อยู่เป็นเขตติดต่อของเดนมาร์ก นะคะ ป่านี้ก็ค่อนข้างจะใหญ่ นะคะที่แม่จ๋าเดินก็ ค่อนข้างจะใหญ่เนาะก็เดินไปเดินมาก็มาเจอสระเนี่ยสวยดูดิทุกคน สวยมากๆเลยโอ้โห เนี่ย มีเป็ดน้อย มีลมมี อากาศก็ค่อนข้างจะเริ่มหนาวแล้วนะคะทุกคน เริ่มหนาวพอสมควร สวยมากดูแม่จ๋าชอบเงาสะท้อน มากๆเลยเนี่ย แสงแดดนะคะวันนี้มีแสงแดด มันช่างสวยงามอะไรเยี่ยงนี้ ธรรมชาติต้นไม้ก็ต้นใหญ่ใหญ่ นายแบบของเราเช่นเคยนะคะ ผู้ชาย ถ่ายคลิปไหนก็ติดผู้ชายตลอดทุกคลิปเลยแม่จ๋านะ สวยงามจริงๆ ป่านี้แม่จ๋าเคย เคยมาถ่ายทำ เอ่อ แม่จ๋าก็คือมาเดินอยู่ประจำนะคะ แล้วก็เคยถ่ายเป็นคลิปเกี่ยวกับพวกเห็ดนะคะ แต่ก็เป็น น่าจะเป็นเห็ดพิษนะคะ เป็นเห็ดพิษ เห็ดที่แม่จ๋าไม่รู้จักเนาะ อย่างนี้ก็มี เอ่อ อีหย่อมนี้มี เขาเรียกอะไรบัว มีหย่อมบัว หย่อมบัว <laughs> กลุ่มบัว นะ มีแต่ใบยังไม่เห็นดอกเลย นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง ใสนะ น้ำทุก น้ำใสนะทุกคน ใสปิ้งเลยอะ ดูดิแสงแดด หืม สีสัน ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์นะทุกคน อันนี้ภาพจริงนะคะ ภาพจริงไม่ได้ใช้ตัวแสดงแทน เอา เกิดอะไรขึ้น โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม แม่จ๋าพาเพลินนะคะ แล้วหวังว่าเราจะได้พบกันใหม่เรื่อยๆในคลิปคลิปต่อๆไป <laughs> นะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้แม่จ๋าขอตัวลาไปก่อน มีความสุขมากๆนะคะทุกคน บ๊ายบาย